ส่องกิจกรรมกักตัวอุ้มลักขณา น่าทึ่งจนเพื่อนในวงการต้องแห่แซว เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งครับที่หุ่นแซ่บและเซ็กซี่สุดๆสำหรับนักแสดงสาวสวยอย่างอุ้มลักขณา และปกติเธอนั้นครับมักจะอวดหุ่นเป๊ะปังแบบนี้ให้เห็นกันบ่อยๆ เวลาไปเที่ยวทะเล แต่ด้วยช่วงนี้ครับต้องงดยาว เพราะต้องแฮชแท็กอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เลยทำให้ต้องงดกิจกรรมนอกบ้านทั้งหมด แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคสำหรับสาวอุ้ม ล่าสุดนั้นเธอสวมทูพีซนอนอาบแดดที่บ้าน และโพสต์ภาพลง IG ส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า อยู่บ้านก็อาบแดดได้ คิดถึง ซึ่งงานนี้ครับทำเอาเพื่อนๆในวงการเข้ามาเม้นแซวกันยกใหญ่ ซึ่งมีความคิดเห็นไปทางทิศเดียวกันว่า หุ่นแซ่บเซ็กซี่มาก เรียกว่าสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มขึ้นมาได้ดีเลยทีเดียวครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ